สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มบาลกดานตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพุนจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เป็นช่วงเช้าหลังจากฝนตกไปนะครับที่ลงคลิปน้ำเยอะๆตอนนี้ก็ลดแล้วนะครับ ตรงนั้นผมปล่อยแล้วนะ ผมปล่อยให้ลง ไปแปลงหญ้าไหนสองไร่ของผมแล้ว ก็ตอนนี้จะมาตัดหญ้านะครับตัดหญ้าไว้ก็พามานี่ชมนะครับ โอ้พามาชมมาสั่นอันเลยแวะเบิ้งห้างหญ้านะครับนี่หญ้าเมื่อวานนี้นะครับกินเกลี้ยงล่างเลยนะครับนี่ช่วงนี้เป็นมันมาเลนะครับมันมาเลนี่ลำต้นใหญ่ๆแข็งๆแต่ว่ากินดีนะครับกินดี ต้องบอกเลยว่าเป็นหญ้า หญ้าหนึ่งชนิดนะครับที่ วัวกินดีมากเลยนะครับมันมาเลเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้เลยน่าจะเป็นหญ้าชนิดที่ โอ้อันนี้ยังเนี่ยอันนี้ก็กินดี กินดีนกกินดี นกเอาไปแหบแล้ว เป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ วัวกินดีมากเลย ตั้งที่ตั้งตั้งตีตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผมปลูกมานะครับผมก็เห็นหญ้ามันมาเลนี่แหละ กับแพงโกลากับอย่างกับ อ่า เราพูดถึงความกินดีนะครับไม่ไม่ได้พูดถึงผลผลิตนะครับพูดถึงความกินดี ผลผลิตอาจจะยังน้อยอยู่ ในการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ในการ ให้ผลผลิตต่อรอบนะ เมื่อถ้าเปรียบเทียบกับหญ้าไนนะครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับหญ้าแพงโกล่าผมว่าก็สูสีกันในรอบตัดนะครับสูสีกัน ในส่วนของปริมาณนะผมไม่รู้ว่าอันไหนได้เยอะได้น้อยกว่ากันหรอกแต่ว่าในรอบตัดนะสูสีกันพอดีเก็บน้อยหนานะครับเก็บบักเขียบก็เลยเอามาไว้นี่อันนี้คือถังเปลือกมาล้างหมักยีสต์นะครับยังไม่ได้เปิดนะครับ เปียกมาล้างหมักยีสต์ คุมไว้ก่อนเล็กน้อย เนี่ย มีอะไรนะเขาเรียกว่ามีผ้าใบก็คุมไว้นะนี่ก็ถังเปลือกมาล้างหมักยีสต์ประมาณสิบถังนะครับสองปีละ เอ้ยสองปีปีหนึ่ง อ่ะไม่รู้ไป ก็เดี๋ยวพาไปชมแปลงหญ้ามันมาเลยนะครับที่เราจะตัดวันนี้อ่ะนี่นะครับมาถึงแปลงหญ้ามันมาเลยแล้วเป็นหญ้าที่วัวผมกินดีนะครับถึงว่าจะแก่นะ อันนี้ก็คือตั้งแต่ ตั้งแต่พูนตั้งแต่เกี่ยวเข่าบุญแล้วครับปล่อยแทะเล็มแล้วก็ตัดตอแล้วก็แต่งแล้วก็เนี่ยหัวตะเดมาตัดนะครับแต่ว่าหญ้าไหนนะตัดได้สองรอบแล้ว มันมาเลยพึ่ง หญ้าไหนตัดไปสองรอบแล้วรอบที่สามกำลังถ้าตัดวันนี้ก็ได้ตัดนะครับหญ้าไหนรอบที่สามแล้วมันมาเลยเพิ่งจะตัดนะเป็นหญ้าที่วัวกินดีถึงว่าต้นสีแก่กับซามนะครับอ่าแต่เป็นหญ้าที่อีกหนึ่งชนิดที่วัวผมกินดี กินดีมากเลย นะอันนี้คือน้ำขังนะครับน้ำขังไม่มีที่ไปท่อก็ฝังสูงไม่ได้เอาลงตรงนี้นะครับเป็นหญ้าที่วัวผมกินดีมากนะ อีกหนึ่งชนิด ก็มีถ้าถ้าวัดความกินดีก็มีแพงโกล่ากับมันมาเลนี่แหละเพราะว่าผมปลูก แต่ไม่กี่ชนิดไม่ได้ปลูกพวกยาอย่างอื่นต่อนะครับแต่ว่าในผลตอบแทนของด้านของอ่าผลผลิตก็คงจะเป็นหญ้าไนนะครับเรามีพื้นที่น้อยเราก็เลยปลูกหญ้าไนนะครับผลผลิตตอบแทนรอบตัดเร็วคือประเด็นคือรอบตัดมันเร็วนะครับอ่างัวกินดีบ่กินดีก็ขึ้นอยู่กับรอบตัดเท่านะครับถ้าคุณตัดอ่อนนะมันก็กินดีแต่ว่าถ้าคุณตัดแข็งตัดตอนมันยาวแล้วมันล้มใส่น้ำเนี่ยมันกินบ่ดีนะครับแต่ว่าถ้าคุณเลือกตัดให้เวลาที่เหมาะสมอ่ะมันกินดีกินดีมาก อ่ามันก็เหมือนกัน เอ่อมันก็คงจะตอบว่าเหมือนกันก็คงไม่ได้นะครับเพราะบางอย่างอย่างแพงโกล่าอย่างเงี้ยถึงมันจะแก่แก่ชนิดที่ว่าสามเดือนสี่เดือนเราสามารถทำเป็นหญ้าแห้งได้อย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหญ้าไหนอย่างเงี้ยถ้ามันเลยสองเดือนสามเดือนสี่เดือนไปแล้วเสียมันเฮ็ดหยังบ่ได้หรอกครับแล้วก็งัวก็บ่ค่อยกินน้ำนะครับก็เลยเป็นหญ้าแบบหญ้าเสียไปนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในช่วงประมาณสี่สิบห้าวันบวกลบนิดหน่อยอย่างเงี้ยกินดีครับกินดีกินได้ อ่าก็เหมือนกับหญ้านี่แหละหญ้ามันมาเลนี่แหละ ท่อนแก่ๆกลัวก็ผมก็กินอยู่นะครับนี่ก็กินอยู่ ก็เดี๋ยวจะตัดนะครับนี่ตัด พี่ชายบอกว่าให้ตัดเยอะๆสักหน่อยตอนแรกอันนี้ตัดสามแถวอันนั้นเอาไม่หมดเดี๋ยวลองตัดสี่แถวนะครับตัดสี่แถวพอ โอเคครับเดี๋ยวตัดก่อน ลงมาตัดแล้วนะครับอ่าเป็นตัดลุยน้ำนะครับนี่ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าวัวจะไม่กิน วัวผมมันปรับตัวแล้วนะครับมันปรับตัวแล้ว ปรับตัวในที่นี้หมายถึงว่า ชินอ่าเริ่มชินกับการกินหญ้าน้ำแล้วนะครับ ต้องปรับตัวครับต้องปรับตัว แต่ก่อนที่เลี้ยงวัว คนก็จะบอกว่า ให้น้ำหมอกมันเหียดก่อน ค่อยไปตัดมาให้งัวกิน เพราะว่าเป็นอย่างมันสิมีพยาธิ แต่ว่าหลักการของวัวหลักการของน้ำหมอกที่จะไม่มีในหญ้าหรือว่าหญ้าไม่เปียกอ่ะ ก็คือแดดเผา ให้น้ำหมอกระเหยไปหมดแล้วคือสวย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 มันฮอนตีครับคนตัดเดี๋ยวมันสิตายอ่ะ ก็โดยการประยุกต์เอานะครับแดดไม่ออกตัดได้นะครับ จะตัดผ่าน้ำนี่ยักษ์ที่หรือว่าสิตัดหมอกยามมื้อเช้างัวผมก็กินเหมือนนะครับ ไม่กลัวพยาธิเหรอ หมอไม่ฉีดยานะครับฉีดยาถ่ายพยาธิเอานะครับ เราก็ต้องแก้ให้มันตรงจุดนะครับ ไม่ใช่ว่าแดด ฮ้อน สี่โมงเช้าห้าโมงเช้าก็ไปคุ้มตัดหญ้าอยู่กับ คนตายก่อนวัวแน่นอนนะครับแบบนี้ ดูทรงแล้ว อันนี้ตัดเกียร์หนึ่งนะครับอันนั้นคือตัดไปแล้วเนี่ยดูน้ำนะครับดูน้ำ พี่ชายจะใช้มุ้งเขียวนะครับรถ รถม้วน แหกขาดจอดอยู่ตรงโน้น อันนี้ตัดเกียร์หนึ่งให้ดูเฉยๆนะครับ ซอฟๆเบาๆกำลังเนี่ยซอยน้อยซอยน้อยซอยน้อยมาเนี่ยวันละสี่แถววันนี้เดี๋ยววันนี้ว่าจะตัดสี่แถวดูนะครับ ผมคาดคะเนด้วยสายตานะครับ คาดคะเนด้วยสายตา ว่าสี่แถวมันน่าจะพอนะครับ ว่าสี่แถวมันน่าจะพอ เป็นมันมาเลน้ำท่วมตลอดนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ รองรับน้ำนะครับใครที่มีพื้นที่นะครับบอกเลยใครที่มีพื้นที่ พื้นที่ลุ่มพื้นที่ น้ำขังแฉะ ระบายน้ำได้ เอาง่ายๆว่าหนาแล้งก็คือแล้งยู่เนี่ยเอาไปปลูกรถนะครับแต่ว่าหน้าฝนเนี่ยน้ำท่วมขังแฉะตลอดเนี่ย ปลูกได้ครับปลูกได้ปลูกได้ดีเลยไม่ต้องคิดเลย เอามันมาเลเลยนะครับมันมาเลเลย วัวกินดีนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันมาเลกับหลงซุปเปอร์ไหนจะดีกว่ากันนะแต่ว่า โดยทั้งสองพันที่ผมศึกษามาเนี่ยมันดีทั้งสองนะครับเดี๋ยวขอเลี้ยวหัวงานก่อน ครับ ถ้าเปรียบเทียบก็คงจะเปรียบเทียบอ่า มันมาเลนะ มันมาเลกับหญ้า หญ้าอะไรนะหลงซุปเปอร์อ่าใช่ใช่ใช่ต้องต้องต้องเปรียบเทียบอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าพวกนี้นี่ก็คือถ้าคุณมีพื้นที่ พื้นที่ลุ่มน้ำท่วมขังเวลาหน้าฝนนะครับ เอาหน้าฝนนี่แหละหน้าแล้งน้ำท่วมขังก็คือบ่แม่นหรอกที่เนาะครับ ถ้าหน้าแล้งน้ำท่วมขังเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับ ไปปลูกเขาซะเนาะครับเป็นหน้าปังซะ แต่ว่าถ้า หน้าฝนแล้วน้ำ ท่วมขังปลูกหญ้าอะไร ก็น่าจะเป็น มันมาเล กับหลงซุปเปอร์นี่แหละครับ ถามว่ามันตายไหมมันบ่ตายหรอกแต่ว่าเจ้าสิเกี่ยวได้ว่าสำนั่นแหละนะ หญ้ามันไม่ตายหรอกแต่ว่าน้ำท่วมขังอ่ะคุณจะตัดไปให้วัวกินได้ไหมล่ะ มันไม่ใช่เฉพาะว่าถามว่าหญ้าตายบ่หญ้าตายบ่นะครับ หญ้ามันไม่ตายแต่ว่าเราจะเกี่ยวไปให้วัวกินได้ไหม ตัดไว้สองวันก็ไม่แห้งนะครับเนี่ย ถ้าไม่แดด โอ้นี่แค่ผมมองดูแค่สองแถวนี้ก็กินไม่หมดแล้วนะครับหนึ่งวันนะ วัวผมนะ เพราะว่าได้เยอะมากเลย อันนี้ตัดไปด้วยแล้วก็ คุม เครื่องไปด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงทดลองผมนะครับ เนี่ยแปลงข้างกันแปลงหญ้าไหนอ่ะที่มันไม่มีหญ้าไหนอ่ะที่มัน ตรงอื่นอ่ะผมเอาหญ้ามันมาเลไปปลูกนะครับเนี่ย เอาไปเน็บไปเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวเราตามดูกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่เราทำนะ คือดินตรงนั้นมันไม่เหมาะสมกับหญ้าไหน คือมันเป็นดินเข้มอ่ะล่ะผมก็เลยเอามันมาเลลงไปปลูกนะครับ แต่ว่า แปลงนี้ก็มีปัญหาอยู่นะดินไม่ดีแต่ว่ามันมาเลก็ก็ได้นะผมผมมองดูก็ได้นะ ก็น่าจะได้ดีกว่า หญ้าไหนอยู่แต่ว่า แต่ว่าก็สู้หญ้าพื้นถิ่นไม่ได้หญ้าพื้นถิ่นก็ดีนะ เนี่ยแถวที่สองนะผมผมผมดูแถวที่สองก็เยอะแล้วนะ โอ้ผมว่าสามแถวนี่ เดี๋ยวตัดให้สี่แถวนะครับวันนี้ตัดเป็นตัดให้เป็นต้นแบบก่อน เดี๋ยวขออนุญาตตัดดีๆก่อนนะครับ ครับนี่ก็ภารกิจของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สี่แถวนะครับ งานตัดถือว่าไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับ สำหรับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับสำหรับงานตัดไม่ได้ยากเลยนะครับ สำหรับตัดพื้นที่ราบๆเรียบๆไปอย่างเงี้ยสำหรับตัดพวกหญ้าเลื้อยนะครับ หญ้าลูซี่ หญ้าอะไรพวกนี้ก็ตัดได้นะขอแค่ให้ยาวประมาณนี้นะเนี่ย ท่วมท่วมหน้ารถนี่แหละตัดได้นะครับตัดได้ดีนะครับ ก็แต่ว่าต้องปรับแต่งโดยการปรับสเตอร์ให้มันช้าลงอันนี้เป็นอันนี้เป็นเครื่อง ล็อตแรกนะครับจากทางบริษัทรุ่งเรืองเครื่องมือการเกษตรนะครับที่ผมซื้อมานะครับผมซื้อมือสองมานะครับแต่ว่าก็ได้มาดัดแปลงให้มันรอบมันช้าลงนะครับ ตัดเกียร์หนึ่งก็หน้าหนาก็ตัดได้ไปเรื่อยๆนะครับให้มันทดรอบให้มันเหมาะดีเหมาะสมกับหญ้าของเรานะครับหญ้าบางก็ตัดเกียร์สูงหญ้าหนาก็ตัดเกียร์ต่ำนะครับ ถ้าหญ้าหนาตัดเกียร์สูงนี่ลูบไปก็ยังงั้นเขาลูบอย่างนี้แหละครับตัดบ่ขาดนะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ตัดขาดดีเสมอดินนะครับชิดดินเลยแต่กอได้ดีนะครับเดี๋ยว ปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่จะได้ทำแบบบำรุงเต็มที่นะครับบำรุงดูนะครับบำรุงดู หมายถึงว่าตัดแล้วก็ตัดหมดนี่ก็เอาน้ำใส่แล้วก็ปุ๋ยวานเลยนะครับปุ๋ยก็น่าจะสิบสักสิบกิโลนี่แหละกระสอบหนึ่งมีห้าสิบกิโลใส่ไปนี้สักสิบกิโลแล้วนะครับดูนะครับก็เป็นหญ้ามันมาเลนะครับอายุ สี่ห้าเดือนหลังจากนู่นแหละ สี่ห้าหกเดือนหมดละโอ้ยไม่ถึงเพราะว่าผมตัดแต่งต่อไปแล้ว ก็น่าจะได้อยู่ สามสี่เดือนสี่เดือนโดยประมาณนะสี่เดือนนั้น ชมแปลงหญ้านะครับส่วนแปลงด้านบนเป็นหญ้าไหนที่ผมขังน้ำไว้เลยนะครับไม่ได้ปล่อยลงมา ก็เพราะว่ามันรอดแล้วมันรอดแล้ว อันนี้ก็ หญ้าไหนที่ตัดไปรอบเมื่อกี้ตัดหญ้าไหนแปลงนี้เสร็จเพราะผมก็มาตัดนี่แหละมันมาเลยแปลงนี้แหละแล้วก็ขั้นด้วยสองวัน สองวันหรือสามวันนี่แหละพี่ชายตัดเนี่ยจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนี่ย ตัดบนถนนที่เราเดินอยู่เนี่ยนะครับเนี่ย ถนนนี่คือจ้างจ้างพี่เขาที่มีความสามารถในการดันดินนะครับเนี่ย ทั้งหมดแปลงนี้เนี่ยรอบที่แล้ว ปรับ ปรับแต่งไปหมื่นสองนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ปรับแต่งไปนะครับ <coughs> นี่นะครับ หญ้ามันมาเลของเรา พี่ชายบอกให้ตัดเยอะๆนะครับพี่แกบอกว่าตัดสักห้าแถวนะผม แกสงสัยห้าแถวฝั่งนี้มั้ง ผมตัดสี่แถวฝั่งนี้เยอะแล้วน่าจะเอาไปไม่หมดหรอกเพราะว่า มันมันมันหญ้ามันฟูครับหญ้ามันแข็งมันฟูแต่ว่ากินดีแล้วจะบอกแกอยู่ถ้าเอาไปไม่หมดก็เหลือไว้พรุ่งนี้แต่หนึ่งมองด้วยสายตาหนึ่งวันสองวัน สามวันสี่วันอีกห้าวันนะครับอยู่นี่เนี่ยประมาณอีกห้าวันจะพยายามตัดให้ได้อีกประมาณห้าวัน ห้าวัน ห้าวันก็ พอห้าวันแล้วน่าจะมาตัดแปลงนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยว นี่อันนี้คือเราวางแผนนะครับอันนี้ผมถ่ายให้ดูก่อนนะพอห้าวันแล้วผมก็จะมาตัดแปลงนี้แหละเนี่ยแปลงหญ้าไหนแปลงนี้นะครับนี่รอบที่สามของปีนี้แล้วนะครับนี่แต่รอบที่สามแล้วเนี่ย ห้าวันน่าจะได้สักประมาณห้าวันได้นะ แปลงนี้ห้าวันก็อีกเป็นสิบวันแล้วก็จะลงไปแปลงข้างล่างโน้นนะครับที่น้ำท่วมตอนนี้ตอนนี้น้ำท่วมนะครับที่ปล่อยน้ำอยู่แล้วก็เดินท่ออยู่แต่ยังไม่ได้สูบนะครับเดินท่ออยู่ ก็คือ วางแผนไว้อีกสิบวันข้างหน้าถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะประมาณนี้แหละถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะได้ตัดแบบ ตามเป้านี่แหละตามเป้าแต่ถ้าฝนตกก็ ต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะเราจะทำตามเป้าหมายของเราได้ไหม หรือว่าตัดแปลงนี้หมดห้าวันแล้วฝนไม่ตกมันจะได้ลงไปตัดแปลงข้างล่างนะครับที่ว่าสองไร่สองไร่นั่นก็ ป่าเข้าไปเกือบ ครึ่งเดือนแล้วนะครับเนี่ยยี่สิบวันสิบเจ็ดสิบแปดวันไม่ต่ำนะครับ สองสัปดาห์ครึ่งนั่นแหละ แปลงนั้นนะครับ แต่ว่าวัวก็จะกินหญ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งหญ้ามัน แช่น้ำ แช่น้ำตลอดเลยนะครับฝนตกมาก็แช่น้ำฝนตกมาก็แช่น้ำนะครับต้องเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ นี่แหละ อ่าเกินควบคุมนะครับเกินควบคุมไม่ใช่ว่า อ่าจะปลูกหญ้าสิบไร่แล้วจะตัดให้วัวกินวันเดียวสิบไร่ มันก็บ่แม่นนะครับ พวกที่ยังไม่ได้ตัดมันก็แก่รอนะครับเนี่ยมันก็แก่ถ่านะครับมันก็เป็นประมาณนี้แหละ พวกที่มันเนี่ยเห็นไหมอย่างแปลงนี้ เห็นชัดๆเลยแปลงโน้นเห็นไหมครับพูนหญ้าเขียวแล้วฟังผุนว่านปุ๋ยไปแล้วฟังนี่หัวจะตัดไปซี่หามือที่แล้วนะครับเนี่ยน้ำก็ยังท่วมอยู่ ฝั่งโน้นน่ะจะได้ตัดก่อน แต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยนะครับผมไม่ได้หว่านปุ๋ยไปรอบที่แล้วนะครับรอบรอบที่หว่านไปกับรอบนั้นไม่ได้หว่านเพราะว่ามันเพิ่งตัดสมมติว่าตัดวันนี้ก็คือผมหว่านวันนี้เลยนะแต่ว่าไม่ได้หว่านทั่วนะครับก็เลยเดี๋ยวรอบรอบหน้าเดี๋ยวค่อยสูบน้ำขึ้นมาใส่แล้วก็หว่านนะครับพอดีเราสละที่ในการปลูกหญ้าแล้วเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่นะครับ ซื้อปุ๋ยซื้ออะไรก็ซื้อได้นะครับซื้อได้ไม่เป็นปัญหา สอบละแปดร้อยกว่าบาทซื้อมาหว่านเลยยูเรียล้วนๆนะครับ หว่านมือนี้เดี๋ยวตัดมือนี้หว่านมืออื่นเดี๋ยวตัดมืออื่นครับสโลแกนปุ๋ยยูเรียหว่านวันนี้เขียววันนี้ ใส่มากงามมากใส่น้อยงามน้อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยกันมาสักพักแล้วก็ใครมีข้อสงสัยสอบถามเกี่ยวกับหญ้ามันมาเลเพิ่นก็ถามมานะครับ ก็ตอบไปในคอมเมนต์แล้วล่ะเดี๋ยวถ้ายังไงก็ อ่าใครได้ชมคลิปหรือเพิ่งผ่านมาชมก็กดเข้าไปช่องผมแล้วก็ดูย้อนๆได้นะครับ ดูย้อนๆไล่ลงไปเพื่ออาจจะมีคลิปที่สนใจหรือว่าถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปตอบไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมก็อยากจะมีคอนเทนต์ในการตอบไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นเนี่ยเครื่องตัดหญ้าก็รีวิวไปแล้วแหละรอบสองรอบแล้ว แต่เผื่อใครยังไม่เห็นก็อาจจะให้รีวิวอีกเครื่องม้วนฟางอ่ะใครก็รีวิวไปแล้วแหละถ้าใครยังไม่เห็นก็ให้รีวิวอีกข้อดีข้อด้อยข้อเสียอะไรนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ